ตำบลบางทรายใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเมืองมุกดาหาร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหาร และตำบลบางทรายน้อย อำเภอหว้านใหญ่ ทิศตะวันตกติดกับตำบลมุกดาหาร ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหาร ทิศตะวันออกติดกับแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว และทิศใต้ติดกับตำบลมุกดาหาร เทศบาลเมืองมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร มีประชากรทั้งสิ้น เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน แบ่งเป็นจำนวนประชากรชาย สี่พันห้าร้อยสิบเก้า คน ประชากรหญิง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นสามพันแปดร้อยสี่ บาทต่อปี มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จังหวัดมุกดาหาร ได้คัดเลือกตำบลบางทรายใหญ่ ดำเนินการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ ซึ่งเป็นตำบลที่มีความพร้อม และเป็นตำบลเข้มแข็งระดับจังหวัด โดยการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้นำข้อมูลที่มีอยู่ในชุมชน มาดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ มีกระบวนการทำงานห้าร่วม ประชุมเตรียมความพร้อม ค้นหาศักยภาพของตำบลและวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการ คัดเลือกคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีสถานที่ดำเนินการณบ้านโนนสว่าง หมู่ที่สิบ ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร และมีคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลบางทรายใหญ่เป็นหัวหน้าคณะทำงาน การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการวาดขอบเขตแผนที่ด้วย Google Map มีการปักหมุดกิจกรรม หรือสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน และมีการเผยแพร่ผลการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ ผ่าน YouTube Facebook การใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ คณะทำงานขับเคลื่อนนำข้อมูลชุมชน เช่น ข้อมูลจปฐ.
ข้อมูลกสชสองค และข้อมูลอื่นๆ นำมากรอกในโปรแกรม ซี ไอ เอ ได้ผลสรุปของปัญหาที่พบมากที่สุด ได้แก่ สารสนเทศเพื่อการพัฒนาด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน ค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดเก้า จากนั้นนำประเด็นข้อมูลที่มีปัญหามากที่สุด นำไปแก้ไขและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อพลาสติก เพื่อตอบประเด็นปัญหาด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน
สีใส่เป็นอันนี้ หัวอาหารปลาดุกเนาะเขาก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำมันขั้นมันก็จะเปื่อยเนาะแล้วก็เอาไข่นี่ไข่แดง
อันนี้ใจ
เออขั้นตัวนี้แหละเขาก็จริงๆเลยตัวนี้เขาต้องใส่น้ำให้มันเปื่อยเนาะหัวอาหารมันก็จะเปื่อย
ถ้าเขาบ่มีเงินซื้อหัวอาหารเขาบ่เอาเดี๋ยวบ่หัวอาหาร
ได้เขาเราก็ทำอย่างนี้เลยไม่ต้องไปเอาอาหารเนาะ
แต่เขาแต่ไข่กับไข่ อืมอืม
นี่นี่คือส่วนหนึ่งในเวลากุ้งที่มันเพาะที่มันยังหน่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปให้มันเยอะนะครับเพราะมัน เออ เนาะเราก็ให้มันไปประมาณนี้ อย่างเศษอันนี้ที่จริงแล้วมันมันมันต้องแช่ให้มันมันเปื่อยเนาะ เปื่อยก่อน เออต้องแช่ตัวนี้มันตัวนี้มันจะเปื่อย
กุ้งไว้ในนี้